สวัสดีค่ะ ฟรังนะคะ วันนี้ฟรังมีเรื่องจะบอก ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลย นั่นก็คือจริงๆแล้วฟรังเป็นลูกครึ่งค่ะ จริงๆแล้วคุณแม่เป็นคนใต้ใต้สุดของประเทศเลยยะลาทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วฟรังก็เลยมีเชื้อสายยะลา แล้วก็มีความจีนนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูที่ทำวันนี้เนี่ยมันจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งจริงๆแล้วแน่นอน พอคุณแม่เป็นคนใต้ใช่ไหมแม่ก็ชอบทำอาหารใต้ให้กินตั้งแต่เด็ก ๆ มันเลยทำให้ฟรังอ่ะชอบอาหารรสจัดมากๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างแบบสตออะไรอย่างเงี้ย คือแบบชอบมากกะปิชะอม แกงเหลือง ใบเหลียง ใบเหลียงอย่างเงี้ยคือชอบมากๆ มันจะเป็นใบเหลียงธรรมดาไม่ได้ อยากกินใบเหลียงแบบพิเศษพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฟรังอ่ะก็ชอบกินเนื้อมากๆ เนื้อแบบนุ่มๆ กินแล้วแบบละลายในปากอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบจะเป็นแซลมอนก็ได้ จะเป็นยังไง จะทำได้ไหม หนูรอกินนะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน กลางเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
อ้าว
เมื่อวาน
ครับ
วันแห่งความรัก
ใช่โอ้โหแบบว่าเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม
เชฟลาไปมอบความรักให้ใครมาเปล่าเนี่ย
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วครับผมมีน้องหมาสองตัวที่บ้านนะกับภรรยาที่ออกไป
โอ้โห
กินข้าว
ผมก็หวานแบบว่าคุณปอ
เหรอครับหวานฉ่ำเลย
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้พาใครมา
โอ้วันนี้ผมว่าคุณผู้ชมต้องตื่นเต้นไปกับเชฟด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นดาราคุณหมอสาวสวย
ตื่นเต้นแล้ว ครับ คุณหมอสาวสวย
ดีกรีนางเอกซีรีส์ดังเลย
โอ้โหคุณหมอสาวสวย
มีไม่กี่คนหรอกที่เป็นสาวสวยแล้วก็เป็นนางเอก
โอ้โห ฟังแล้วแบบว่าอยากให้คุณหมอตรวจคลื่นหัวใจให้หน่อย
งั้นเดี๋ยวไปดูนะว่าเป็นใครจะตรวจให้เชฟได้เปล่า
ครับไป
ทำไม
หนูอยากได้ใบเหลียง
ใบเหลียงผัดไข่ก็น่ากินแล้ว
ไม่
ต้มกะทิต้มกะทิ
ต้มกะทิก็น่าจะ
ไม่อยากใส่ปลาด้วยหนูอยากฉลาดค่ะ มันจะต้องแบบมีสารอาหาร
ฟรัง
สวยสิ
สวยครับ
แล้วสวยขนาดนี้
โอ้โห
อยากให้ตรวจคลื่นหัวใจขนาดนี้ ถามภรรยายังไม่ยอมหรือเปล่า
ไปตรวจเฉยๆ
ไปตรวจเฉยๆนะ
ใช่
งั้นก็ต้องมาตามดู เพราะว่าเห็นว่าเธอจะมาเปิดอะไร exclusive อะไรในรายการเราเนี่ย
exclusive ด้วย
เดี๋ยวต้องตามดูว่าคืออะไร
นะครับ
เอาละครับได้เวลาแล้วครับที่พบกับแขกรับเชิญประจำรายการ มาดูกันว่าน้องฟรังมาเยือน The Big Kitchen แล้วอยากจะให้เชฟเอียนรังสรรค์เมนูอะไรดูพบกับฟรังเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับฟรัง สวัสดีครับฟรัง โอ้
สวัสดีค่ะ
มาเป็นสาวสวยเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาวใต้
ครับ
มีเชื้อใต้
จริงๆไม่เคยบอกที่ไหนเลยใช่จริงๆคือแบบมีนิดหน่อยคุณแม่เป็นคนใต้
เลยจัดมาเลยใช่ไหมขอมาตั้งแต่อยู่ในสกู๊ปเลยนะ
ใช่
มาถึงก็จะเอาอะไรบ้างนะ
ใบเหลียงใช่ไหม
ใช่ค่ะใบเหลียงใบเหลียงค่ะ เพราะว่าเป็นผักที่แบบชอบมากแต่มันจะใบเหลียงธรรมดาไม่ได้หนูอยากได้ใบเหลียง
ทำไม ใบเหลียงผัดไข่ก็น่ากินแล้ว
ไม่
ต้มกะทิต้มกะทิ
ต้มกะทิก็น่าจะ
ไม่เอาแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเป็นใบเหลียงแบบหรูหรา
นี่โจทย์ข้อที่หนึ่งเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นข้อที่หนึ่งเชฟต้องทำอย่าให้เหมือนที่เคยผ่านมานะ
ข้อแรกนี่ก็แบบเสียงดังมาเลยครับ
นั่นน่ะดิ
ถ้างั้นนะครับผมคิดว่าจะเอาใบเหลียงเนี่ยเอาไปทำเป็นแบบ Western style
โอ้
ไปได้เหรอ
อันนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจ
มันไปได้เลยนะโอ้อาหารใต้เรานี่กำลัง go inter เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ทำไมมันง่ายเช่นนี้สำหรับเชฟเอียน
ยังอันนั้นแค่ข้อแรกค่ะอันนั้นแค่ข้อแรกใช่ ข้อสอง
มา
หนูว่าหนูมันต้องมีโปรตีนเชฟใช่ซึ่งหนูอยากได้แบบเนื้อ แบบพรีเมียมแล้วก็หนูคิดมาแล้วว่าหนูอยากใส่ปลาด้วย
มีปลาอีก
ใช่เพราะว่าหนูอยากฉลาดค่ะ มันจะต้องแบบมีสารอาหารแบบ
โอเมก้า
3ใช่ก็เลยแบบอยากได้แบบปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยเกิดเป็นรสชาติใหม่ที่อย่างที่บอกว่าแบบ
รสชาติเอาใหม่อีก
โอ้โหพี่แซค
ครับ
ถ้าข้อแรกที่ผมบอกว่าจะเอาใบเหลียงเนี่ยมาทำเป็นแบบ Western style นี่ก็เลยจะมาผสมผสานนะครับระหว่าง2โปรตีนนี้ แต่ยังไม่บอกว่าจะทำเป็นจานแบบไหน
อ๋อ Western มันก็ไปกับเนื้อกับแซลมอนได้อยู่แล้ว
ได้ surf and turf
อ๋อ surf and turf เลยโอ้โห
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะเอา ใบเหลียงเนี่ยไปลิงก์ตรงไหน
เอาข้อนี้ก็พอถูกไหมครับเชฟ
ใช่
พอใช่ไหมครับ
ไม่ คือเมื่อกี้แบบ หนูรู้สึกว่า surf and turf มันไม่แน่ใจมันจะดูฝรั่งไปไหมคือหนูยังอยากให้มันมีความแบบกลิ่นอายความเป็นใต้อยู่ด้วยนะ เป็นใต้ที่หรูหรา
อย่างนั้นผมก็อยากจะเก็บความเป็นใต้ไว้ด้วย อย่างนั้นผมก็จะไปเล่นตัวที่เป็นซอสที่จะมีกลิ่นอายของความเป็นใต้ ไม่ยอมอยู่แล้วผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วมาแบบนี้
โอ้โหนี่น่าสนใจนะเชฟเอียนกำลังจะเอาใบเหลียงไปทำเป็นอาหารตะวันตก
ใช่
นะแล้วก็เอาวัตถุดิบ surf and turf ที่ว่าสุดท้ายเชฟจะดึงความเป็นอาหารใต้กลับมางั้นอย่าพลาดอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะดูเมนูพิชิตฝันของฟรังนะครับ
ใช่แล้วครับ เห็นด้วยกับพี่แซคทั้งหมดเลยจริงๆ เพราะน่าสนใจทีเดียวกับการที่ฟรังนรีกุล ซุปตาสาวใต้ หยิบยกเอาวัตถุดิบใบเหลียง ที่มักจะเห็นบ่อยกับเมนูไข่ผัดใบเหลียง และต้มกะทิใบเหลียง มาเป็นเมนูพิชิตฝันในครั้งนี้ ฉะนั้นต้องมาลุ้นกันแล้วว่า ทั้งใบเหลียง ทั้งเนื้อ ทั้งแซลมอน ทั้งซอสที่ขอให้ยังคงมีกลิ่นอายความเป็นอาหารใต้ เชฟเอียนและพี่แซคจะใช้ไอเดียทั้งหมด มาแก้แต่ละโจทย์ที่หนักหน่วงนี้ ให้ได้จานใบเหลียงสุดแหวกอย่างไร พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาลุ้นช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปร่วมลุ้นภารกิจพิชิตฝันของฟรังนรีกุล ที่วันนี้จะขอชูใบเหลียง วัตถุดิบภาคใต้บ้านเกิด ให้กลายเป็นจานใหม่ที่ไม่ซ้ำซากจำเจ พร้อมโจทย์ต่างๆ เพื่อมาถล่มเชฟเอียนกับพี่แซคแบบจุกๆ ดังนี้ ข้อที่ 1 ยกระดับใบเหลียง วัตถุดิบแดนใต้ให้ขึ้นทำเนียบชั้นกลายเป็นอาหารจานสุดหรูหรา ข้อที่ 2 เนรมิตโปรตีนที่เป็นเนื้อวัวระดับพรีเมียมเคียงข้างมากับแซลมอน จนเกิดเป็นรสชาติใหม่ที่ตกผลึกเข้ากันอย่างละมุน และสุดท้ายสร้างสรรค์ซอสขึ้นมาใหม่ แต่ยังคงรสชาติและกลิ่นอายของความเป็นอาหารใต้อย่างมีเอกลักษณ์ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปติดตามขั้นตอนแรกที่เชฟเอียนจะนำใบเหลียงมาแปลงโฉมไปเป็นอะไรที่ให้เราได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองแหวกๆไปติดตามกันเลยครับ
มาเริ่มกันเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวอยากจะให้พี่แซคกับฟรังนะครับ ช่วยเด็ดแบบก้านตรงที่มันแข็งๆออกให้เชฟหน่อยหนึ่งเวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วมันติดอะไรแข็งๆมันก็ไม่น่าจะรับประทานเท่าไหร่ครับ
คือเชฟจะเคยชินไงครับเดี๋ยวนี้เชฟเคี้ยวอะไรแข็งๆยากเชฟก็เลยกลัวคนอื่นจะเป็นเหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โดนไปละหนึ่งดอก ก็สไลด์กระเทียมกับหอมแดง
ครับผม
ก็หลังจากนั้นผมก็จะมีเบคอน
เบคอนด้วย
น้ำมันเล็กน้อย หอมสับนะครับแล้วก็มีกระเทียมตามด้วยเบคอนครับ
ว้าวมีเบคอนด้วย
ขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะเอาใบเหลียงกับเบคอนมาผัดเป็นครีมซอสครับ
เราไม่ธรรมดาเราไม่เอาต้มกะทิ
ครับพริกไทย ใส่
หอมอะแค่นี้หอมแล้วอะ
ใบเหลียงเข้าไป เราก็จะใส่ครีมเข้าไป
นี่ดูเริ่มมีอะไรแล้ว ดูเริ่มแบบอุ้ย
เราก็จะเคี่ยวเขาช้าๆไปเรื่อยๆนะครับมาเรามาดูขั้นตอน
ต่อไป
ต่อไปนะครับ
ครับ
อะไรดีคะ
ผมมีโอ้โหดูนี่สิ
โอ
น่ารับประ
้
เนื้อ
ทานมากเนื้อ
ส่วนไหนครับเชฟ
วันนี้เป็นส่วนสันนอกนะครับ
โปรตีน สันนอก
ใช่ทำส่วนที่เป็นเนื้อกัน จะเอาตัวนี้เนี่ยมาเจียวน้ำมัน
อ
ให้ความหอมหน่อยหนึ่งนี่ครับ
ืม อ๋อ
มาดูขั้นตอนต่อไป
อ่า
ตอนนี้อาจจะต้องให้ช่วยเชฟหน่อยครับ
ได้ครับ
จะต่อด้วยอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะอ๋ออีกรอบหนึ่งได้หนูทำอันนี้ได้
นะครับ ครับ
คือเราจะทำอะไรครับเชฟ
ตอนนี้จะทำให้เนื้อเขาเป็นแผ่นบางในการที่ทุบครับผม
นั่นน่ะสิ โอ
อ๋อ้
นะครับก็ค่อยๆทุบ
อ่า
ดึงมาตอนนี้หน่อย
ว้าว
เนี่ยตีอย่างนี้
เหมือนปั้นดินน้ำมันอย่างนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ทุบเขาก็แบบว่า
โอ
โอ้
้
พี่แซคก็
เริ่มต้นก็แรงไปหน่อยนะพอแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ พี่ โจทย์ของคนนี้ครับพี่
อ๋อ ครับ
<laughs>
ตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง ให้เขาดูแบบสวยงาม ตัวที่เป็นใบเหลียงครีมซอสนะครับเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาทำให้เขาเย็นเร็วขึ้นโดยการที่นำมาแช่ในน้ำแข็งนะครับหลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยเราจะโรยความเค็มเล็กน้อยนะครับพริกไทย
อืม
เราก็จะใช้ smoked salmon ของเรา
ทำอะไรครับ
อยากจะให้
วางเหรอคะ
วางครับใช่ครับผมค่อยๆวางเป็นแบบว่าซ้อนกันได้นิดนึงนะครับ
อ่า
จะต่อด้วยพริกไทย ตอนนี้นะครับครีมซอสของเราเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเห็นไหมครับ
เริ่มเย็นแล้วอ๋อมันจะข้นขึ้น
เราก็ ใช่ครับให้ใบเหลียงครีมซอสเนี่ยไปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อืม
โอเคเย็นเลย
อ่าอุ้ยน่ากินมาก
ตอนนี้เราก็จะม้วนเขานะครับเขาเรียกว่ารูลาดครับผม
อ๋อลูรา
รูหลาด
ใช่ก็คือม้วนเขา
อืม ว้าว
เราก็จะรัดให้เขาอยู่ทรง
มี อ่าน้องก็ต้องอยู่ทรง ครับผม
โอเค นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาลงกระทะเลย
ลงกระทะเลย
ตื่นเต้น ว้าว
เกลือเล็กน้อยครับ ใส่เข้าเตาอบ
ไฟแรงไหมครับ
ไฟผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ180นะครับ
180
องศาเซลเซียส
7 นาทีใช่ไหมคะ
ประมาณ7นาทีใช่ครับ
รอกิน
โอเคขั้นตอนต่อไปครับมาทำซอสนะครับที่เขาบอกว่ายังมีความเป็นใต้อยู่ นะครับผมก็จะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับจากนั้นแล้วนะครับเราจะมีตัวที่เป็นพริกตำนี่เป็นกระเทียมกับพริกขี้หนูหอมแดงนะครับ
ซอสใต้ที่จะทำนี้มีชื่อเรียกไหมครับว่าเชฟจะทำเป็นซอสอะไรครับ
นั่นน่ะสิคะ
เป็น กะปิจูครับ
กะปิจู
ใช่จูเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศส นะครับแปลว่า ซอสนะครับจะใส่กะปิเข้าไปเล็กน้อยสตอเข้าไป
โอ้มีสตอด้วย
จ้าครับขอซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
ซอสหอยนางรมด้วย
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับ
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยนะครับสะอาดถูกหลักอนามัยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูแล้ววันนี้ครับฟรังนำมาเติมเป็นรสเค็มละมุนกลมกล่อมให้กับซอสกะปิสตอนี้เลยนะครับ
ครับตามด้วยน้ำดื่มนะครับเล็กน้อย มีตัวจูนะครับที่เป็นคล้ายๆเป็นแบบเหมือนกับเกรวี่ครับผม เนื้อของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
โอ้โห
ตื่นเต้นไหมคะ ว้าว
โอเคตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะมาประกอบร่างกันแล้ว
เย้
น่าสนใจไหมล่ะครับกับการ create ใบเหลียงวัตถุดิบภาคใต้ให้ไม่จำเจในรูปแบบอาหารเวสเทิร์นโดยแปลงใบเหลียงไปเป็นไส้ครีมซอสแล้วซ่อน texture นี้ไว้ด้านในสุดแล้วมีชั้นรสชาติรมควันด้วย smoked salmon เพื่อตัดรสก่อนจะไปเจอรสชาติที่หนักแน่นแต่ละมุนอย่างเนื้อสันนอกที่ม้วนในแบบรูราพร้อมซอสที่ยังคงรสชาติของอาหารใต้ตามโจทย์ในแบบซอสจูกะปิสตอทำให้เราเห็นถึงการแก้โจทย์ในแต่ละข้อที่สอดคล้องกันอย่างลงตัวฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าเมื่อมาอยู่ในจานที่ประกอบร่างครบทุก element แล้วจะทำให้ใบเหลียงเปลี่ยนมุมมองการกินในโฉมใหม่อย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ที่ตอนนี้ทุก element ของจานนี้ เชฟเอียนได้จัดการตามโจทย์ที่ฟรัง request เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งส่วนของเนื้อม้วนไส้ใบเหลียง ครีมซอสที่กำลังอบอยู่ รวมถึงซอสจูกะปิสตอ ที่ยังคงเสน่ห์ของอาหารใต้อย่างน่าสนใจ เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากจะเห็นหน้าตาโฉมใหม่ของใบเหลียงแล้วแน่ๆ ว่าจะเกิดมุมมองใหม่ในการกินอาหารใต้สไตล์เวสเทิร์นนี้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
โอเคตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะมาประกอบร่างกันแล้ว
เย้
ซอสนี้ก็ซอสใต้แหละนะ
ใช่ครับผม
เอาความเป็นใต้
มีความเป็นใต้
ชัดเจน เอากากเนื้อเจียว
ใช่ แค่นี้เราก็ได้นะครับ
โอ้ อ้อ
จานนี้ของเราเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เย
นะค้รับ ทางรายการ The Big Kitchen นะครับ ขอตั้งชื่อจานนี้ว่า ใบเหลียงเนื้อร้อยแรงนี้
เอาเมนูพิชิตฝันของฟรังครับ
ขอบคุณค่ะ โอ
สุดย้อด
และนี่ก็คือโฉมใหม่ของอาหารใต้ในชื่อ ใบเหลียงเนื้อร้อยแรงนี้ที่เชฟเอียนดีไซน์ในรูปแบบอาหารเวสเทิร์นที่ชื่อรูลาดหรือเนื้อม้วน โดยนำใบเหลียงมาแปลงเป็นไส้ครีมซอส ให้ความ creamy นำมาซ่อนอยู่ในชั้นในสุด แล้วคั่นด้วยชั้นของ smoked salmon ที่มีรสสัมผัสของกลิ่นลมควันหอมๆ ให้รสชาติเข้มกลมกล่อม ถูกม้วนคลุมอย่างสวยงามด้วยเนื้อสันนอกที่ถูกทุบมาให้มีความบางนุ่ม แล้ว sear ให้ด้านนอกมีความเกรียมเล็กน้อย ได้กลิ่นหอมจากใบไทม์และเนย ก่อนนำไปอบให้สุกถึงด้านใน เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสจูกะปิสตอ หรือซอสราดเนื้อที่ให้รสสัมผัสมากกว่าซอสเกรวี่ทั่วๆไป ที่สำคัญไม่ทิ้งเสน่ห์ของความเป็นอาหารใต้ตามโจทย์ที่ฟรัง request ซึ่งหน้าตาและรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝัน ฟรังนรีกุลได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
อ่ะถึงคิวของน้องฟรังแล้ว
ชิม
ชิมเลยของคุณลุยเลยครับ
ใช่ไหมคะ ว้าว อืม ไม่มีที่ไหนเนี่ย
ไม่
นุ่มมากเลยอ่ะ
ชิมนะครับชิม
ไม่ใช่เหรอคะ
ชิม
อ๋อ
อืม
ฟรัง
ครับ
อืม
การชิมที่มันแทบจะไม่เหลือบนจานเนี่ยของหนูเนี่ยหนูต้องบอกแล้วชิมแล้วเป็นยังไง
อืม
สตอหมดเลยครับพี่
นั่นน่ะสิครับเชฟเขาชอบมาก
นั่นน่ะสิหนูชอบมากใช่
อืม
เป็นไง
มันแบบมันเป็นความลงตัว
อ่า
ระหว่างความแบบรสจัดกับแบบความ western อะไรอย่างเงี้
อ
อ่
ยซึ่งแบบ
ืม
า
เนื้อมันมีรสสัมผัสทั้งแบบกรอบๆทั้งแบบนุ่มๆ
อืม อืม
เออแล้วก็แบบมีผักด้วยอะไรเงี้ยหนูชอบมากเลยค่ะเชฟ
ใบเหลียงยังคงเป็นความเป็นใบเหลียงอยู่ไหม
สุด อืม ยังมีความเป็นใบเหลียงอยู่
อ่า
มีความเป็นใบเหลียงอยู่แบบมันๆแบบอร่อยอร่อย
อื
อ่
ม
ของใบเหลียงใช่แล้ว
า
ครับ
อ่า
ก็มีแบบ texture ของแบบ smoked salmon เค็มๆนิดนึ
อืม โอ้
อ่า
งแล้วก็ อย่างที่เชฟบอกเนื้อมันก็มีทั้งแบบ
หน้าแบบนี้ใช่ไหมครับหน้า
มีได้ texture ทั้งแบบ
medium rare
medium rare กับแบบ part ที่แบบสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่
ครับ
แต่หนูชอบซอสมากค่ะใช
า อ่างั้นต้องตอบแล้วแหละว่า
่
อ่า
คุณขอโจทย์มา3ข้อนี้แล้วเชฟเอียนทำให้ได้หรือไม่กับการพิชิตฝันนี้ข้อที่1ของคุณคือใบเหลียง
อือหือ
แบบ up level
up level up level
เปิดโลกใหม่ใบเหลียงอย่างสุดเซอร์ไพรส์
อ่า
เป็นไง
ผ่านค่ะ
ผ่านเลยใช่ไหม
ผ่านผ่านผ่าน
เนี่ย มันไม่ผ่านรู้จะว่ายังไงอะนะ
เออใบเหลียงครีมซอสที่อยู่ข้างใน
เนาะข้อที่2คุณคือดึงความพิเศษของเนื้อสุดหรูแล้วก็แซลมอนระดับพรีเมียมมา match กัน
อื
กับสิ่งที่เชฟสร้างขึ้นมาใหม่เป็นไงครับ
ม ผ่านเหมือนกันค่ะ
นะ
เอามาแบบรวมกันอย่างลงตัวเออ
มันอยู่ใน layer ที่เรามองเห็น
อืม
ใช่เนี่ย
แล้วพอ
อันนี้เป็นแบบ
กินไป
ที่แบบบอกว่าเป็น surf and turf ใช่ไหมครับ
ครับ
surf and turf
นะกับสุดท้ายคุณให้เชฟเอียนดึงไป western แล้วคุณดึงกลับมาขอเป็นซอสใต้เป็นไงครับ
ใช่ผ่านค่ะ
ผ่านอีกแล้วนะครับ
เพราะซอสอร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะโอ้โหรับประกันเลย3ข้อของน้องฟรังผ่านหมดเลย
เย้
โอ้โห
พิเศษมาก
วันนี้ขอบคุณน้องฟรังนะครับที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะเป็นเกียรติ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเรื่อง
มากอร่อยมาก
ครับ
ราวของน้องฟรังทำให้เรามีเมนูจานเดียว
ครับในโลกใช่
ในโลกเลยนะ
จานเดียวในโลก
อืม
ใช่ไหมจะไปหากิน
หนูอยากกิน
ครับ
ที่อื่นก็ไม่ได้
อีกอ่ะ
อืมนะฮะ
นะ
อืม
เชื่อมโยงกันได้อย่างดีมากนะครับแล้วก็
ครับ
ถือว่าคุ้มนะคุณมาเปิดเผยความเป็นสาวใต้ที่นี่แล้วคุณได้เมนูขนาดนี้นะ
อืม
ใช่ค่ะ
คุ้มเลยอ่ะการชิมจนเกือบจะหมดจานเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเธอ
<laughs>
ฟินขนาดไหน
ครับ
และก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกนะครับ
ตอนรับเทศกาลแห่งความรักกับซิงเกิลเพลง หัวใจสู้บอของ 360 องศากับความตั้งใจของคุณแซคธนินวัฒน์ประธานบริหารและดรปอวีรินทิรา กรรมการผู้จัดการบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ที่อยากจะมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคน รวมพลังทีมงาน 360 องศา พร้อมส่งแมนอาทิตย์หนึ่งในทีมงานเบื้องหลังสู่การเป็นนักร้องเต็มตัว ถ่ายทอดเรื่องราวความรักลึกซึ้งกินใจ ร่วมฟินและฟังเพลงหัวใจสู้บ่อได้แล้ววันนี้ ทาง YouTube ช่องสถานีรักโลก
ยังรักเธอ
เอาละครับนี่คือความสุขความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในครัว The Big Kitchen วันนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับในวันเสาร์หน้า9โมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับวันนี้เรา 3 คนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องฟรังของคุณแล้วไม่มีใครแย่งคุณแล้วแหละ
จริง
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่ดูเมนูฟรังจบแล้วนะคะ แล้วอยากจะดูเมนูอื่นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องสถานีรักโลกนะคะ